ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่ รู้หรือไม่ว่าอาหารของน้องๆนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับอาหารสัตว์เลี้ยงมาเล่าให้ฟังกันค่ะ รับรองได้ว่าลูกของเราเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดี และอยู่กับเราไปนานๆเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอฟาร์ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุกกี้สบายดีไหมลูก สบายดีไหมคะคุณแม่
ช่วงนี้กุกกี้ซนมากค่ะคุณหมอวิ่งเล่นเยอะมากพอดีเนี่ยวันนี้มีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอเรื่องนึงคือช่วงนี้ไปที่เพทช็อปมาแล้วไปเลือกซื้ออาหารให้น้องหมาเนี่ยค่ะแล้วคือมันมีอาหารเยอะมากบางอันเนี่ยบอกว่าเป็นขนมและบางอันบอกว่าเป็นอาหารมื้อหลักจริงๆอยากจะรู้ว่าอาหารสัตว์เนี่ยมันมีกี่ประเภทคะคุณหมอ
หลักๆ ถ้าเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงอะค่ะที่วางขายอยู่ในท้องตลาดเนาะก็จะประกอบไปด้วยอาหารที่เป็นอาหารชนิดโภชนาการครบถ้วนค่ะซึ่งอาหารชนิดเนี้ยเราก็จะให้น้องๆเนี่ยกินเป็นมื้อหลักค่ะซึ่งเขาจะคิดค้นมาแล้วว่ามีโภชนาการที่เหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงค่ะอาหารถัดไปชนิดถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารเสริมประเภทอาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงก็จะประกอบไปด้วยอาหารเสริมโปรตีนอาหารเสริมไขมันอาหารเสริมวิตามินและอาหารเสริมแร่ธาตุค่ะส่วนอาหารชนิดต่อไปนะคะจะเป็นที่คุณแม่คุ้นเคยอย่างดีเลยก็คือพวกขนมนะคะเป็นอาหารประเภทขบเคี้ยวและอาหารว่างค่ะอาหารตัวนี้ขนมจะไม่สามารถให้เป็นมื้อหลักได้แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นอาหารประกอบการรักษาโรคค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะต้องใช้ตามคำแนะนำของสัตวแพทย์เท่านั้นค่ะ
แต่เมื่อวานนะครับคุณหมอคือเพิ่งซื้ออาหารมาครับแล้วก็คือฉลากเยอะมากเลยอะครับคือไม่เข้าใจเลยอะครับอยากให้คุณหมออะครับช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะหลักๆอะค่ะผู้ผลิตอะค่ะที่เขาผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยเขาจะต้องระบุฉลากนะคะตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเรื่องการกำหนดฉลากและข้อความในฉลากนะคะสำหรับอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะค่ะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องรู้อะค่ะก็คือเรื่องของตัวเลขทะเบียนอาหารสัตว์ค่ะซึ่งเราอะจะมีกรมปศุสัตว์เนี่ยค่ะที่เขาเข้ามาควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นเลขทะเบียนอาหารสัตว์ตรงนี้ค่ะว่าได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้วโดยเลขตรงนี้ค่ะจะประกอบไปด้วย10หลักเดี๋ยวหมอจะสอนอ่านนะคะ2หลักแรกนะคะจะบ่งบอกถึงฐานที่ผลิตค่ะถ้าเป็น01เนี่ยก็จะหมายถึงว่าอาหารสัตว์ชนิดนี้ผลิตอยู่ในประเทศเราค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น02หมายถึงว่าอาหารสัตว์ชนิดนี้นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ2ลำดับถัดไปเป็นหลักที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องเลือกค่ะก็คือเป็นชนิดอาหารอะไรถ้าเป็น07นะคะก็จะเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการครบถ้วนค่ะที่คุณพ่อคุณแม่จะเลือกให้ได้แบบให้กินในทุกๆมื้อเลยค่ะถ้าเป็น08จะเป็นอาหารประเภทอาหารเสริมถ้า09จะเป็นเกี่ยวกับพวกขนมค่ะอาหารขบเคี้ยวและอาหารว่างแล้วก็ถ้าเป็น10จะเป็นอาหารประกอบการรักษาโรคค่ะ2ลำดับถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับปี ที่ทางผู้ผลิตเขาได้รับการขึ้นทะเบียนมานะคะแล้วก็4ลำดับสุดท้ายจะเป็นลำดับของเลขทะเบียนอาหารสัตว์นั้นค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอแล้วเราจะทราบได้ยังไงคะจะเช็คข้อมูลได้ยังไงคะว่าข้อมูลเนี่ยที่มันมีอยู่ข้างหลังเนี่ยถูกต้องแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ถ้าณปัจจุบันนะคะกรมปศุสัตว์จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยค่ะตรงนี้จะมีระบบสืบค้นนะคะซึ่งเราสามารถสืบค้นได้ตั้งแต่ใบอนุญาตใบแจ้งนะคะแล้วก็ใบสำคัญใบรับรองต่างๆค่ะโดยคุณแม่นะคะสามารถเข้าไปที่หน้าระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยเลือกที่เป็นอาหารสัตว์นะคะแล้วก็เลือกที่เป็นใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแล้วก็เรากรอกตัวเลขทะเบียนอาหารสัตว์เราก็ search หาข้อมูลได้เลยค่ะ
อันนี้ขอสอบถามเพิ่มเติมนะครับคุณหมอข้างบ้านนะครับมีแมวอะครับป่วยเป็นโรคไตผมเองอะก็คือเลี้ยงแมวเหมือนกันนะครับเราสามารถให้กินอาหารป้องกันโรคไตได้เลยไหมครับ
ถ้าอันเนี้ยค่ะอาหารประกอบการรักษาโรคเนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าประกอบการรักษาโรคใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคุณหมออะค่ะเขาจะทำการวินิจฉัยก่อนแล้วก็พิจารณาว่าน้องเนี่ยป่วยเป็นอะไรเนาะแล้วก็เหมาะสมที่จะกินอาหารประกอบการรักษาโรคชนิดไหนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆที่ยังสุขภาพดีอะค่ะก็ยังจะไม่แนะนำให้ทานเนาะแนะนำเป็นรหัส07ที่เป็นโภชนาการครบถ้วนก็เพียงพอแล้วค่ะ
ถ้าในส่วนของขนมเนี่ย เนี่ยอย่างกุ๊กกี้เนี่ยชอบขนมมากเลยน้องสามารถกินได้ไหมคือหมายถึงว่าปริมาณในการกินต่อวันเนี่ยกินแค่ไหนถึงจะไม่อ้วนหรือว่าเหมาะสมกับน้องอะค่ะ
ในเรื่องของขนมอะถามว่าทานได้ไหมทานได้เนาะแต่ว่าทานในปริมาณที่มากไปอะก็อ้วนเหมือนคนเราเนี่ยแหละเนาะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อขนมมาแล้วคุณแม่ลองพลิกซองหรือพลิกฉลากดูอะค่ะทางกรมปศุสัตว์ก็จะควบคุมและว่าขนมเนี่ยน้ำหนักเท่านี้เนาะให้กินเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับเขาค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวขนมเนี่ยเราไม่ควรให้กินเกิน 15% ของพลังงานที่เขาจะได้รับต่อวันค่ะซึ่งถ้ามีเลขทะเบียนกำกับที่กรมปศุสัตว์ดูแลเนี่ยก็วางใจได้เลยค่ะว่าเขาจะไม่ได้กินเกินตามที่เขาควรจะได้รับค่ะ
ยังไงก็ตามคืออาหารที่เราจะซื้อให้น้องกินนะครับคือต้องมีเลขทะเบียนใช่ไหมครับถึงจะสามารถเอามาให้สัตว์ที่เราเลี้ยงกินได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวนะคะกับเรื่องอาหารนะคะจะได้ซื้อกันอย่างเหมาะสมและปลอดภัยเนาะ
ค่ะยินดีเลยค่ะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะมีข้อข้องใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องฉลากหรือว่าตัวอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ค่ะโทรที่เบอร์ 02 653 4444 ต่อ 3181 ถึง 3182 ค่ะ